สวัสดีค่ะ DJ Recommend Music วันนี้อยู่กับ DJ จ๊ะโอ๋เหมือนเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวที่โคจรมาเจอเจอกันค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่เขาคือใครล่ะ ตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วสำหรับโปรเจกต์ Sun and Moon Digital Project นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ซึ่งได้เอาพี่ BIE SUKRIT กับต่ายอรทัยมาร่วม featuring กันเออเขาก็ได้ออกเพลงนะคะ ชื่อว่าเข้าใจไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ ซึ่งความเก๋กูดของเพลงนี้นะคะ นั่นก็คือมีการเอาคำพื้นเมืองของภาคเหนือก็คือของพี่ BIE SUKRIT เนี่ยร้องแบบคำเมือง แล้วก็ผสมกับภาษาอีสานของต่ายอรทัยนะคะ เอามา featuring กัน ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเพลงที่น่ารักน่ารักนะคะ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นแล้วก็น่าตื่นเต้นไปมากกว่านั้นค่ะมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะเขามีการออกสเต็ปกันด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นพี่ BIE SUKRIT ของเราเราก็โอเคอาจจะคุ้นกันอยู่แล้วนะคะสเต็ปในการ dance ของเขา แต่ว่าคุณต่ายอรทัยนี่สิคะ เพลงนี้เขามา dance ด้วย จะ dance ยังไงนะคะ เพลงจะน่ารักจะสนุกขนาดไหน แล้วก็การ featuring ของเขาทั้งสองคน การโคจรมาเจอของเขาทั้งสองคนเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถติดตามรับชมมิวสิกวิดีโอกันได้แล้ว ตอนนี้ก็มี on air กันแล้วนะคะ สามารถ search กันได้เลยกับชื่อเพลงว่าเข้าใจไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ และก็แน่นอนนะคะ ใครๆที่อยากจะฟังเพลงนะคะ ก็สามารถขอกันเข้ามาได้ทุกช่วง DJ ที่ดนตรีสีสัน เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ